ไม่มีคนบนฟ้า มีเพียงเธอและฉันใต้ฟ้าเดียวกัน
ครับ สวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราย้ายมาอยู่บรรยากาศด้านนอกนะครับ ก็รอรับหัวหน้าพรรคนะครับพี่ทิมพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ หัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับนี่วัยรุ่นมากเลยนะครับพี่ทิมมาแล้ว นะครับผม พี่ทิมครับนี่ ทักทายในเพจนะครับ
ทักทายหน่อยทักทายหน่อย
สวัสดีครับพี่น้องชาวสมุทรปราการทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่บางโฉลงนะครับเขต4ของพี่วุฒินันท์
ค่ะ
คิดถึงชาวสมุทรปราการตลอดเวลาครับไม่ว่าจะอยู่ในยามร้ายหรือยามดีไม่ว่าจะเป็นช่วงโควิดรอบแรกนะครับไม่ว่าจะเป็น
โนเตี้ย
เรื่อง เกี่ยวกับ ไฟไหม้ที่หมิงตี้เมื่อปีที่แล้วแล้วก็คราวนี้เนี่ยกลับมาในช่วงที่ดีขึ้นนะครับแต่ว่าอยู่กับพี่น้องเอื้ออาทรเนี่ยที่เราอภิปรายไม่ไว้วางใจเรื่องเคหะแห่งชาติแล้วที่เนี่ยเคหะแห่งชาติเขาบอกว่าเป็นที่ที่เป็นโมเดลของเขาผมก็เลยอยากจะมาดูด้วยตาว่าที่อภิปรายไว้วางใจว่าอาจจะมีความไม่ชอบมาพากลเนี่ย
ค่ะ
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนในยามที่ยุคที่ข้าวยากหมากแพงตอนนี้ของแพงที่สุดในรอบ 24 ปี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อมันมีโอกาสที่ไม่ต้องอยู่สภาแล้วเพราะเบื่อมากอยากจะลงมาพื้นที่มาคลุกคลีกับพี่น้องประชาชนจริงๆเนี่ยก็ไปที่ไหนซึ่งถ้าจะเลือกว่าจะไปที่ไหนก็ต้องไปเลือกไปที่สมุทรปราการเพราะเมื่อวานนี่อภิปรายไม่ไว้วางใจนี่ทั้งประเทศไม่มีใครเขาชำรุดมีที่สมุทรปราการอย่างเดียวถึงขนาดว่าหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐต้องลงมาวันพรุ่งนี้เพราะฉะนั้นหัวหน้าพรรคก้าวไกลต้องชิง มาลงก่อนหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเพื่อแสดงให้เห็น
แต่ช้ากว่าเราแต่ช้ากว่าเรา
และแล้วเลือกได้ก็คือว่าต้องเป็นมากับหาพี่ชายผมคนนี้นะ
ค่ะ
สสวุฒินันท์บุญชูเขต4ของเราคราวที่แล้ว 36,000 กว่าคะแนนที่ได้มาเป็นหนึ่งเดียวของสมุทรปราการแล้วก็เป็นสสที่ไม่ได้เป็นแค่พี่ชายของผมนะเป็นเหมือนกับว่าคนที่ทำงานในพื้นที่เนี่ยทำได้ดีนะครับในสภาก็ทำได้ดีในพื้นที่ก็ไม่เคยขาดไม่ว่าจะเป็นการทำหน้าที่ในกรรมาธิการปกครองที่คอยตามนะครับเกี่ยวกับเรื่องไฟไหม้ให้กับที่หมิงตี้แล้วก็เห็นว่าที่บางโฉลงนี่ก็มีโรงน่าจะเป็นโรง cosmetic เครื่องสำอางไฟไหม้ไปใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรเนี่ยไม่ว่าท่านจะเลือกเราหรือไม่เลือกเราแล้วก็เป็นผู้แทนของท่านก็ฝากพี่วุฒินันท์ให้ดูแลพี่น้องสมุทรปราการทั้งหมดเลยไม่ใช่แค่เขต4
ครับ
แล้วเราวันนี้เราก็เห็นดูเร็วๆถึงแม้ว่าบางทีใส่แมสอาจจะยังจำไม่ค่อยได้แต่ว่าเมื่อกี้เห็นพึ่งแวบๆแล้วก็มีว่าที่ผู้สมัครของเราด้วยนะครับทั้ง7เขตอาจจะยังครบไม่ครบอันนี้ยังไม่แน่ใจแต่ว่าก็ส่งว่าที่ผู้สมัครที่มีความหลากหลายนะบางคนก็เคยเป็นแอร์โฮสเตสมาก่อนบางคนก็เป็นวิศวะเกี่ยวกับไฟฟ้ามาก่อนแต่ว่าทุกคนนี่มีพี่วุฒินันท์เป็นพี่ใหญ่เป็น
เปิดแมสเลย
mentor แน่นอนถ้าใครไว้ใจพี่วุฒินันท์ในการทำงานก็ทำให้คนอื่นที่เข้ามาเนี่ยมีต้นแบบที่ดีนะครับสุดท้ายเมื่อกี้เพิ่งวางหูจากธนาธร
อ๋อ
ฝากความคิดถึงมาให้ด้วยผมก็ไม่รู้นะว่ามีที่ไหนที่จะมีที่อย่างนี้ที่หัวหน้าทั้งสองคนคิดถึงทั้งสองที่เนี่ย
อ๋อ ใช่
น่าจะมีอยู่ที่นี่ที่เดียวเอาไว้เดี๋ยวเจอกัน
ครับพี่
นี่เดียครับเดีย
เดีย นี่ครับหัวหน้าพิธานะครับชื่นใจมากนะครับ ครับเชิญทุกท่านเลยนะครับ พี่ทีมมาแล้วนะครับ
ต้อนรับนะครับพี่ทีมของเรานะครับคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์นะครับหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับสมาชิกสภาผู้แทนนะครับโอ้โหครับหล่อมากใช่ไหม ขอเสียงหน่อย ขอบคุณท่านมากครับที่มานะครับเยี่ยมเยียนนะครับนะครับในราชธรรมคุณต่อของเรานะครับ โอ้โห นะครับ ทั้งหล่อทั้งเก่งนะครับนะครับ
เนี่ย
นะครับนะครับนะครับ
หัวหน้าลงทะเบียนนะครับ
เราก็ขอบคุณท่านนะครับที่เสียสละเวลานะครับมาเยี่ยมชมนะครับมาพบปะพี่น้องเราเรียนเชิญนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับนะครับ นะครับ คุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์นะครับนะครับเรียกเล่นว่าพี่ทิมนะครับนะครับนะครับวันนี้นะครับเป็นหัวหน้านะครับพรรคก้าวไกลนะครับแล้วก็เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับลำดับแบบบัญชีรายชื่อนะครับนะครับ ครับ ท่านก็นะครับจะมาพบปะนะครับนะครับของเรานะครับนะครับวันนี้นะครับมีท่านสสเปียกนะครับท่านสสธีรชัยนะครับแล้วก็พี่วุฒิศักดิ์ของเรานะครับขอตบมือต้อนรับอีกครั้งนะครับ
ครับเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผม นะครับ
นะครับวันนี้นะครับขอแสดงความ ยินดีนะครับแล้วก็ต้อนรับนะครับอย่างจริงใจเลยครับขอบคุณท่านมากนะครับที่เสียสละครับ
พี่กิ๊ฟเชิญว่าที่ผู้สมัครมานั่ง
ที่เสียสละเวลามาพบปะพี่น้อง
เดี๋ยวสักครู่ผมจะ
เปลี่ยนประเทศไทยก้าวไกลทั้งแผ่นดินนะครับโดยหัวหน้าพรรคก้าวไกลครับคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับวันนี้นะครับ
เซ ต กล้องให้ทุกท่านก่อนนะครับเดี๋ยวให้หัวหน้านั่งพักก่อนนะครับ
มาพบปะพี่น้องชาวชุมชนบ้านเอื้ออาทรตำบลภูสองของเราก็ขอบคุณท่านมากๆ